ในเมื่อเรามีอุปกรณ์นำทางบนรถยนต์นะคะ ดังนั้นข้อมูลการอัปเดตแผนที่ก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการอัปเดตซอฟต์แวร์และการอัปเดตข้อมูลแผนที่ค่ะ ติดตามชมได้เลยค่ะ สี่ห้าเก้าสอง แอล เอ็ม ค่ะ สามารถอัปเดตข้อมูลแผนที่นะคะ เวอร์ชันใหม่ๆ ได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ เพียงแค่คุณ Connect Wi-Fi ที่บ้าน วิธีการค่ะ เราจะมาที่สี่เหลี่ยมด้านบนนะคะ ไอคอนด้านบนเพื่อเลือกเมนูบาร์ หลังจากนั้นให้กดที่อัปเดต เมื่อกดไปที่อัปเดตแล้วนะคะ ตัวเครื่องจะให้เราทำการใส่ username password ถ้าหากมี username password แล้วสามารถกรอกได้เลย หรือถ้าหากยังไม่มีเราจะไปที่สร้างบัญชีกันค่ะ ขั้นแรกนะคะ ตัวเครื่องนะคะก็จะให้เราทำการลงทะเบียนสินค้าก่อนนะคะ ถ้าหากว่าเรามี username และ password ของ Garmin แล้วนะคะ ก็จะไม่เป็นปัญหาค่ะ สามารถทำการใส่ username password และ login ได้เลย ถ้าหากว่าเรายังไม่มี username และ password เราจะต้องทำการสร้างบัญชีขึ้นมาใหม่ค่ะ วิธีการสร้างบัญชีเราก็จะสร้างชื่อ username ของเรานะคะ แล้วก็มีการ confirm password หลังจากนั้นให้กดลงทะเบียนค่ะ เมื่อลงทะเบียนนะคะ ก็กดลงทะเบียนได้เลย แต่ถ้าหากว่าใครมีชื่อบัญชีอยู่แล้วนะคะ ก็ใส่ username และ password หลังจากนั้นกด login เข้าไปค่ะ ก็จะเข้ามาที่ตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องก็จะทำการตรวจสอบไฟล์ในการอัปเดต ก็จะเห็นในหน้าแผนที่อัปเดตและซอฟต์แวร์อัปเดตนะคะ เราจะเห็นไอคอนที่เป็นรูปชี้ลงนะคะ เพื่อแจ้งว่าตอนนี้มีข้อมูลอะไรในการอัปเดตบ้าง ในการอัปเดตข้อมูลแผนที่ค่ะ เราจะกดเข้าไปในอัปเดตแผนที่ ตัวเครื่องจะ default นะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เรามีการอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ เครื่องจะให้เราทำการอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ก่อนนะคะ ดังนั้นเราจะต้องกดตกลงเมื่อกดตกลงแล้วค่ะ เรามาที่ซอฟต์แวร์ เมื่อเข้ามาในหน้าซอฟต์แวร์นะคะ กดที่ดาวน์โหลด ตัวเครื่องจะเตือนอีกครั้งหนึ่งว่าให้เราเสียบปลั๊กไฟตลอดเวลาในการชาร์จนะคะ และในการดาวน์โหลดข้อมูลแผนที่และซอฟต์แวร์หลังจากนั้นรอเวลาสักครู่เพื่อให้ตัวเครื่องดาวน์โหลดนะคะ ความเร็วในการดาวน์โหลดขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของแต่ละคนนะคะ ว่าเน็ตอินเทอร์เน็ตเนี่ยเร็วหรือช้า เมื่อซอฟต์แวร์ถูกดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดที่ติดตั้ง เราจะกดตกลงอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยที่ตัวเครื่องจะแจ้งว่าตัวเครื่องจะปิดและเปิดเครื่องโดยอัตโนมัติ เพื่อทำการติดตั้งซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่นะคะ ให้กดตกลง เท่านี้การติดตั้งซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่ก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ ในการอัปเดตแผนที่นะคะ เราก็จะเห็นรูปโลกพร้อมกับข้อมูลที่แจ้งว่าแผนที่มีเวอร์ชันใหม่ออกมาแล้วนะคะ ให้เรากดไปที่แผนที่ หลังจากนั้นกดดาวน์โหลด รอเวลาสักพักค่ะ เพื่อให้ตัวเครื่องเนี่ยดาวน์โหลดข้อมูลแผนที่เวอร์ชันใหม่เนี่ยมาติดตั้งนะคะ ความเร็วในการดาวน์โหลดก็จะขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตที่ทุกคนใช้ เมื่อไฟล์ข้อมูลแผนที่เวอร์ชันใหม่ถูกดาวน์โหลดแล้วนะคะ เราจะทำการติดตั้งกันค่ะ กดติดตั้ง เราสามารถดูเวอร์ชันที่เราทำการอัปเดตได้นะคะ คือเวอร์ชัน สองพันสิบห้าจุดสองศูนย์ เมื่อติดตั้งแล้วนะคะ ตัวเครื่องจะมีการเตือนก่อนหนึ่งครั้งค่ะ ว่าให้ตัวเครื่องเนี่ยจะมีการปิดและเปิดตัวเครื่องใหม่เพื่อติดตั้งข้อมูลแผนที่นะคะ ให้เรากดตกลง เมื่อเรากดตกลงเรียบร้อยแล้วค่ะ การติดตั้งก็จะเสร็จสมบูรณ์นะคะ ตัวเครื่องจะทำการปิดและเปิดใหม่พร้อมกับนำเสนอทุกท่านด้วยข้อมูลแผนที่เวอร์ชันใหม่ค่ะ ข้อแนะนำในการอัปเดตข้อมูลแผนที่นะคะ อยากให้ทุกคนใช้ Wi-Fi Direct ของที่บ้านนะคะ แล้วในขณะที่มีการอัปเดตข้อมูลแผนที่ ให้มีการชาร์จแบตตลอดเวลาในการดาวน์โหลดข้อมูลแผนที่หรือการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์นะคะ